ครับร้านอีลัคกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมารวมหมานอี้ สาม วันนะครับ ก็ปกติหมีก็ลงตั้งแต่เปิดเซฟมาอยู่แล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบช้าๆนิดนึงนะเพราะว่ามีทำอยู่ สิบ เกมบวกเลยตอนนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงเซตเล่าปี่ว่า ควรใส่เซตไหนนะครับ อันนี้มีมีไปลองแก้นะ อันนี้มีคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีเยอะอยู่นะครับ อ่ามาโดยส่วนกิจกรรมหมาดอีเดมีจะพูด สาม วันติดไปเลยแล้วกันสำหรับบางคนที่เออยังไม่ได้ทำนะครับ เออเรามาเริ่มในส่วนวันที่สามเลยนะครับ วันที่สามตามนี้เลยครับ เอเขตอี้โจนะ เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายกดกดกดเครื่องหมายอ่ะมันจะเป็นรูปธง เสร็จแล้วให้กดที่รูปแคมป์เลยครับ เห็นไหมขวาล่างแล้วก็ตามตามหมุดเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็กดสำรวจกดศูนย์ หนึ่ง สอง ให้หมดเลยครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนเขต ยงชางนะครับ ก็กดเหมือนเดิมมากดเครื่องหมายลงเต็นท์เลยนะครับ แล้วกดสำรวจลงเลขศูนย์ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วเขตยุนหนานนะครับ กดเครื่องหมายศูนย์ เอ้ย กดเครื่องหมายไปลงเต็นท์ก่อนครับ เห็นไหมเนี่ยมีสี่เต็นท์เสร็จแล้วกดสำรวจกดลงเลขให้หมดเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จบครับ อ่าต่อไปในเขตที่สองนะครับศึกนักรบเกาะหวายนะ ตามนี้เลยครับ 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 อ่าต่อไปอันแรกเลยนะ ขอย้อนสักนิดนึงนะครับ เขตอันฉางตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเขต เอ่อ กุ้นกุ้ยหยางนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยครับ เพื่อช่วยผู้เล่นประหยัดทองแล้วกัน โหหมีโดนไปเยอะมากเลย <laughs> หมดเลยอะไอพลังงานอะ อ่ะต่อไปขออนุญาตพูดถึงเรื่องเล่าปี่นะครับแต่หมียังขาดอีกสองตัวจะหกดาวเนี่ย เล่าปี่ใส่เซตไหนนะครับ ก็อันนี้หมีก็ใส่ตามนี้เลย ก็คืออันนี้มีคนแนะนำให้ใส่สะท้อนครับ เพราะว่าเออเล่าปี่มันแพ้แพ้ทางพวกง้ออย่างจิวยี่ เราใส่เกาะสะท้อนพยายามทำหกดาวเลย ใส่หกดาวเลย จิวยี่สะท้อนมาจิวยี่ก็ตายเอง ส่วนเราก็เราติดปลา ถ้าเกิดจิวยี่ฝั่งตรงข้าม ไม่ใส่ปลานะ เออต่อไปในส่วนเครื่องประดับอันนี้แนะนำเป็นคีคลิปที่แล้วหมีใส่เข็มขัดใช่ไหม ซึ่งเข็มขัดเนี่ยมันจะบวก เวลาเรากด skill active ใช่ไหมครับ มันจะบวกเออ skill กายภาพอย่างเงี้ย แต่ว่าของตัวเล่าปี่มันมันมันไม่มีไง ตัวเล่าปี่มันจะบวกเป็นพลังโจมตีเห็นป่ะ แล้วก็เออผลถูกรักษาเพิ่ม แล้วก็โล่สร้างที่คิดเป็น เอช พี ตัวเองนะครับ มันไม่เกี่ยวกับเข็มขัดนะ เออ ก็เลยมาใส่ ส่วนใหญ่เล่าปี่มันจะเน้นเออ skill trigger มากกว่าไอ้ท่าเนี้ย แล้วก็เป็นการโจมตีธรรมดาซะมากกว่า ก็เน้นติดคีไปเลยก็ได้ครับ ส่วนอาวุธนี่เอาเอาเป็นขวานเหมือนเดิมครับ ขวานเนี่ยดีสุดแล้ว เพราะว่าตัวเล่าปี่มันค่อนข้างเข้าคุกวงในสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หมวกมีใส่ตามนี้นะ ก็ให้เล่าปี่เน้นถึกๆหน่อยไม่ตายยากนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดเล่าปี่แล้วกันก่อนปิดคลิปนะครับ ถ้าเกิดได้ก็ดี ถ้าได้ตัวเดี๋ยวจะไปเติมเส้นสักนิดนึงแล้วกัน โอ้โห อีกสองตัว ดู ชีวิตนี่ โอ้โห เดี๋ยว ขอสูตรต้นท้อได้ไหม ไม่เปิดต้นท้อไม่อุ่นใจยังไงไม่รู้ ต้นท้ออยู่ไหนครับ ต้นท้อ หาต้นท้อไม่เจอครับ หมดหมดแล้วดูว่าต้นท้ออะ ต้นท้อไปไหน เมื่อวานหมีไม่ได้เข้ามานี่หว่า เข้า เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตหาต้นท้อก่อน <laughs> หาต้นท้อยากจังวะ เฮ้ย ทำไมกูเดินไปแล้วมันวาร์ปกลับวะเนี่ย เฮ้ย เกมเป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จำได้ต้นท้อมันอยู่แถวนี้นี่ อ๋อ เจอแล้วนี่หว่า นี่นี่นี่ ต้นนี้เลยละกัน เออ เข้าต้นไม่ได้ครับ เข้าต้นไม่ได้แปลว่าเขาไม่รับแขก ต้นนี้หมีเคยเปิดแต่หมีไม่ ไม่ได้นะ นี่ ตรงนี้เลยครับ โคตรสวนท้อไปเลย เล่าปี่ต้องอยู่ในนี้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ ขอให้ลุงก่อน ลุง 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 เออ โอกาสเล่าปี่มาแล้วครับ ขอเล่าปี่ครับ ถ้าเล่าปี่ได้ตัวเดี๋ยวจะไปเติม เดี๋ยวจะมารีวิวหกดาวให้ดูครับ เวลาตายแล้วมันเกิดเล่าปี่นะ ระบำดาวสตาร์บัค เออ โอ้โห เห็นน้องก็นะ เล่าปี่เถอะ โอ้โห แหหัวตุนไม่เอา เออ โอ้โห ยามเช้าของกูเละแล้วครับตอนนี้ หลุดเลทกระจาย เฮียนเต้ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน อ่ะ เปิดไปอีก ถ้าได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ประมาณแปดโล แค่นี้เอาแค่นี้พอแล้ว ถ้า ถ้าออกอีกตัวเดี๋ยวจะซ้ำให้ ถ้าไม่ออกอีกตัวไม่เอา เป็นอย่างเงี้ยแหละ สองวันที่แล้วหมีก็เปิดอย่างเงี้ย ออกลุงรัวๆ แต่เล่าปี่ไม่ออกนะ หก หกดาวตัวหนึ่งมันยากจริง <laughs> โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ อย่างงี้ ไม่น่าจะได้แหละ ปึ้งปึ้งปึ้งก่อน เออ เรียบร้อยเลย โอ้โห ส่วนท้อ ส่วนท้อเล่นกูอีกแล้ว ส่วนท้อเล่นกูอีกแล้ว โอ้ย เกมที่เรารัก แต่ไม่รักเราใช่ไหม อะไรของมันวะเนี่ย ปวดหัวเลยจริงๆ ยามเช้า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีขอไปดูร้านแป๊บนึงนะ มันมีอะไรให้ทรงให้ซื้อไหม มีอะไรแจกไหม ขอสักนิดนึง อาจจะแบบซ้ำสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเขาไปกันร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบกว่าล้านแล้ว <laughs> หมียังอยู่หกสิบสามล้านอยู่เลย ครึ่งครึ่งแล้วตอนเนี้ย สายเติมน้อยครับ สายเติมน้อย เดี๋ยวนี้หมีก็ไม่ได้เติมนะ สามสิบห้า สายสามสิบบาทก็ไม่ได้เติมนะ แต่ไม่ได้เติมสองเดือนแล้วมั้ง คือดูดูทรงเกมก่อนตอนนี้ แต่ว่าถ้ายังมีคนสนับสนุนหมีดูหมีคลิปหนึ่งเป็นพันแบบนี้หมีก็ลงเรื่อยๆนะหมีก็ทำเรื่อยๆ คือลงคลิปดูคนดูเป็นพันก็คือต่อให้คนเลิกเล่นเยอะมันก็แปลว่ากระแสมันยังดีอยู่ครับ ถูกปะ กระแสมันยังโอเคอยู่นะ เชื่อไหมตอนนี้ Samkok tactic M คนดูของหมียังมากกว่า Mythic สามก๊ก Mythic สามก๊กเพิ่งเปิดเดือนเดียวเอง อาจจะเพราะว่าการตลาดเขาทำไม่ค่อยดี Mythic อ่ะ เออ ไม่มีอะไรจะซื้อแล้วเหรอครับ มีหนทางช่องทางใดในการแลกไหม ขอพยักตาพยักด่วนๆเลยร้อน ไม่มีตาพยักแล้วอะ <laughs> ขี้เกียจเติมมัน <laughs> เรียบร้อยครับ เอ้ย เดี๋ยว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  ใช่ใช่ใช่ นี่ครับในกิลวอล อ่า โอ้ย ไงได้แล้ว ขอเดี๋ยวเปิดอีกโล วันนี้ตีแค่สิบห้าพอขี้เกียจใช้ทอง เออ เดี๋ยวหมีจะทำไทม์ไลน์บอกตัวละครทีมไหนตัวไหนที่ควรเปิดนะครับ อันนี้เพื่อนๆอยากได้ไหม ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้ครับ อยากให้ อยาก อยากให้พูดถึงทีมไหนบ้างที่จะเข้าเนี่ย ที่หมีทำไทม์ไลน์ไปก็บอกได้ครับ เดี๋ยวจะ ไปหาข้อมูลให้ เฮ้ย เล่าปี่อย่างรอเลย คนดูเยอะก็ยังคือดีอยู่ครับ สำหรับหมีคลิปหนึ่งพันหนึ่งขึ้นไปคือเยอะแล้วสมัยเนี้ยนะ เพราะว่าคู่แข่งเยอะ ผมขอทองหน่อยครับ ขอเปิดอีกสักโล เพิ่ม ขออีกสักร้อยเจ็ดสิบอะ อยากเปิดสองโลพอละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เออ เสียเวลาเพื่อนๆสักนิดนึง เผื่อออกเล่าปีกตัวเดี๋ยวหมีจะไปซ้ำเลย ออกอีกตัวหนึ่งกูซ้ำเลยเนี่ย กระโดดตีลังกาซ้ำเลย โอ้ มันอยู่ช่วงพักรบเหรอเนี่ย เรียบร้อยเลย สวยแล้ว ลาดตระเวนมันก็ไม่ได้ทองด้วยนี่หว่า เอาด้วย เรียบร้อย หัวเราะ มิงมุก ผู้หญิงเหรอเนี่ย มิงมุก เซฟหมีผู้หญิงไม่ค่อยมีเลยนะ เพิ่ง ชื่อ ชื่อแบบนี้น่าจะผู้หญิงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาเลิกกันไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ มันไม่มีทองแล้วอะ เอา เอา เดี๋ยวไปเปิดอีกโลนึงก็ขออำลาครับ คลิปนี้คงไม่ยาวมาก อ้าว มีได้ของอีกเหรอ เอามามามา อ๋อ เก็บไปพวกนี้เหรอ ไว้ก่อนก็ได้ เออ ตีไอ้นี่มันได้ทองวะ หมีจำไม่ได้ตีเมืองอะ ได้ทองไหม ขออีก อีกสักนิดนึงจะได้เปิดสองโลเผื่อออกครับรอบปี ไปเติมดีไหมเนี่ย เออ มีได้ข่าวนะครับ เรื่องจูล่ง วี สอง ไอ้เนี่ย เตียนอุย วี สอง อ่ะ ได้ข่าวอยู่นะ แต่ไอ ไอ ไอ ไอกวนอูมันจะเป็นกิจกรรม วี สอง อ่ะ เออ แล้วก็จูล่งแล้วก็เตียนอุย อันนี้มันสามารถเข้าแทรกตู้ได้ตลอดนะ ไอสามตัวละครเนี้ย ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้อยู่นะฮะ เออ ช่างมันเอาแค่นี้เปิด อ้าว ได้ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ใช่ quest นี่หว่า เปิดแล้วอำลาไปแล้วครับ แน่แน่แน่ เป้งเอง โอ้โห ตกกระจาย อ่า ยังไงก็ขอให้คนเล่นเกม Samkok tactic M อย่างมีความสุขนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับ